สวัสดีครับ ฮัลโหล こんにちは พบกับพี่โอ๊ตอีกครั้งนะครับ ในช่วง ดักโพดิวกับ New Product นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ในท้องตลาดนะครับ มีผักสดมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็มีเห็ดนะครับ ซึ่งเห็ดสดนะครับ บางทีเนี่ย กลิ่นเนี่ยหอมมากนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยน้องๆหนูๆอาจจะไม่ชอบกินนะครับ วันนี้พี่โอ๊ตเห็นมีการนำเห็ดนะครับ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่กินง่าย ๆนะครับ โดยการนำมาทอดกรอบนะครับ และก็บรรจุภัณฑ์ใส่ภาชนะนะครับพลาสติกนะครับ ซึ่งทำให้น้องๆกินง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีการปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้พี่โอ๊ตมีเห็ดมานำเสนอนะครับสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ คือ เห็ดหอมกรอบนะครับ ผสมมันและก็เผือกนะครับ อีกอันนึงนะครับ คือ เห็ดหอมกรอบสมุนไพรนะครับ อย่างแรกนะครับ พี่โอ๊ตขอนำเสนอ เห็ดมันเผือกนะครับ ทอดกรอบนะครับ กรรมวิธีนะครับ คือการคัดสรรเห็ดหอมคุณภาพดีนะครับนำมาทอดกรอบด้วยระบบสูญญากาศนะครับ ผสมมันหวาน มันส้ม มันม่วงนะครับ แล้วก็เผือกกรอบ เคี้ยวเพลิดเพลินตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่า เห็ดมันเผือกนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เห็ดหอมกรอบผสมมันและเผือกนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เรามาลองชิมกันนะครับ รูปแบบของสินค้านะครับ จะเป็นเห็ดทอดกรอบนะครับ เป็นรูปเห็ดเลยครับน้องๆ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ เห็ดเป็นดอกเลยครับน้องๆ เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะลองชิมให้น้องๆดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อื้อหือ อร่อยมากครับน้องๆ อันนี้เป็นเผือกนะครับน้องๆ หั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ อืม เผือกนี่นิ่มมากเลยนะครับ อันนี้คือมันสีส้มนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้กรอบมากเลยครับ อันนี้เป็นมันสีเหลืองนะครับ อืม กรอบเหมือนกันครับผม อันนี้มันม่วงครับ ถ้าถามพี่โอ๊ตนะครับ รสชาติกำลังดีนะครับ มีออกเค็มๆหน่อยนึงนะครับ เห็ดทอดกรอบนะครับ เป็นดอกเห็ดเลยครับน้องๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันถัดไปนะครับผม เป็นเห็ดหอม เป็นเห็ดหอมกรอบสมุนไพรนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเห็ดหอมกรอบสมุนไพรนะครับ ขั้นตอนนะครับ คือคัดสรรเห็ดหอมคุณภาพดีนะครับนำมาทอดกรอบด้วยระบบสูญญากาศนะครับ ผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปรุงรสจัดจ้านแซ่บจี๊ดได้ใจนะครับ ทั้งสองแบบนี้นะครับ ราคาห่อละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะลอง แกะชิมให้น้องๆดูนะครับว่ารูปแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้เหมือนกันนะครับ อบเห็ดเป็นดอกๆเลยครับน้องๆ เป็นรูปเห็ดเลยนะครับ แต่อันนี้นะครับน้องๆ รสชาติจะอมหวานๆนะครับ จะออกเผ็ดนิดๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีส่วนผสมของพริกด้วยนะครับ โอ้ นี่ครับ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ เป็นเครื่องต้มยำนะครับ พี่โอ๊ตว่านะครับ เป็นเครื่องสมุนไพรต้มยำนะครับ มีเป็นมะกรูดนะครับ นี่ครับผม พริกครับ น้องๆกินต้องระวังนะครับ กินแบบเห็ดหอมกรอบสมุนไพรน้องๆต้องระวังนะครับ เพราะว่ามีพริกนะครับน้องๆ โอ้โห เผ็ดครับน้องๆ โอ้โห เผ็ดมาก พริกแห้งดีๆนี่เองนะครับน้องๆ โอ้โห เผ็ด เดี๋ยวพี่โอ๊ตขอกินแก้เผ็ดก่อนนะครับ โอ้โห นี่ครับเห็ดครับ อบเป็นดอกๆเลยครับน้องๆ อือหือ ถือว่าอร่อยให้ได้ครับน้องๆ แต่น้องๆต้องระวังนะครับ เห็ดหอมกรอบสมุนไพรเนี่ย มีส่วนผสมของพริกนะครับ ถ้าน้องพลาดกินพริกเข้าไปเนี่ย อาจจะทำให้น้องเผ็ดได้นะครับ พี่โอ๊ตลองกินพริกดูเมื่อกี้เผ็ดมากครับผม เผ็ดจริงๆครับ โอเคนะครับ น้องๆสามารถหาซื้อนะครับ ได้ตาม ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ หรือร้านมินิมาร์ทนะครับ ใกล้บ้านน้องๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าน้องๆ โอเคนะครับ วันนี้พี่โอ๊ตก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง เวลาพี่โอ๊ตลงคลิปใหม่ๆ น้องๆจะได้ไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับ ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ